ค่ะสวัสดีนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่บ้านเดียวชีวิตบ้านบ้านนะคะ วันนี้ก็มาถ่ายข้างในให้ดูนะคะเนี่ย นี่นะคะคุณลุงนะคะ คุณลุงที่อ่า มาทำบ้านให้เรานะคะโอ้โหเราทำบ้านก็สุดยอดใจดีด้วยนะคะร้องเพลงก็ร้องมาเรานะเสียงเพราะมากเลย คุณลุงกับคุณป้าเป็นคนที่อ่า พูดเพราะนะคะ แล้วก็พูดใจเย็นๆประมาณนั้นนะคะ อ่าลุงขอเพลงหน่อยลุง เอาไปเลยร้องไปเลยเดี๋ยวเดินตามถ่ายเอง
เห็นกายลงนอนกันหมอนเคียงล่าง คิดถึงหน้านวลนาง สุดทางว่างหัวใจอาวรณ์ เห็นหมอนใบเก่า ที่เจ้านั้นเคยนุ่นนอน บัดนี้ไม่มีงามงอน เขาจรนี้จำจากไป บนเตียงเคยมีน้องดีเคียงข้าง ห่มผ้าเคยหนาวเคยนางคิดถึงเลือนลางแทบขาดใจ เจ้าจากพี่ ทิ้งไว้แต่ลอยอะไร ตั้งแต่เธอจากไป รู้ไหมใจปวดระบม คนเอ๋ยคนหลับเคยนอนร่วมห้อง เดือบภาพกำลังให้ มองส่วนมันมองคำครวญละทม หรือพบรักใหม่ ลืมเราผู้เคยชื่นชม พี่เองก็คงสิ้นลม ตรอมตมต้องขาดใจตายเอาแค่นี้ก่อนนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณลุง ช่วยเป็นกำลังใจให้คุณลุงกับคุณป้าด้วยเด้อนะคะจะก็ทำงานไปด้วยนะคะ เป็นคนที่จิตใจดีคนหนึ่งนะคะ ทุกท่าน ช่วยเป็นกำลังใจให้คุณลุงด้วยเด้อเป็นกำลังใจให้คุณลุงคุณป้านะคะ สู้ชีวิตกันต่อไปนะลุงเนาะ
เดี๋ยวงานไม่เสร็จเอาแค่นี้ก่อน
เดี๋ยวงานไม่เสร็จ <laughs> วันละนิดละหน่อยก็ได้นะลุงเนาะ
วันละนิดวันละหน่อย
อืม ใช่ อ่า ขอบคุณมากค่ะคุณลุง นะคะก็ทำงานให้เราเนาะวันละนิดวันละหน่อยนะคะเดี๋ยวงานไม่เสร็จนะคะก็อยากให้เราได้ขึ้นบ้านใหม่เร็วๆนะคะ วันนี้จะทำห้องน้ำนะคะเนี่ยนะห้องน้ำในตัวเนาะ เอาลุงมาทำงานได้เลยนะคะ ไม่รบกวนลุงนะคะ ขอบคุณค่ะเอาแค่ถึงสามสิบวินาทีสามสิบนาทีอ่าสามนาทีนะคะ นี่คือ หน้าต่างอีกบานนะคะสำเร็จนะคะ มีมุ้งลวดด้วยนะคะ นี่กรอกเสร็จแล้วนะคะ ก็คงจะรอฉาบทาสีประมาณนะเก็บเก็บงานนะคะ นี่ก็คงปูกระเบื้องนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้ย่าอบ คุณลุงคุณป้าและน้องที่ ลูกๆหลานๆที่มาช่วยทำบ้านด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ